Infinix Note สิบ Pro Game Changer เปลี่ยนทุกกฎที่เคยมี
สวัสดีครับ มาพบกับผมทีม IT FAST นะครับ ในคลิปนี้ทาง Infinix ก็ส่งสมาร์ทโฟน gaming รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ กับ infinix Note สิบ Pro นะครับ มาให้ผมรีวิวนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูรอบก่อนก่อนเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ Infinix Note เขียนว่า Note สิบ Pro Note สิบ Pro นั่นเองครับ โอเค ด้านล่างก็ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ฮะบอกไว้ตรงหน้ากล่องเลยว่าขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดเก้าห้า นิ้วเป็น Full เอช ดี Plus นะครับ มีค่า refresh rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ด้วยกันนะครับ คือว่าลื่นไหลสุดๆเลยครับ คือคนที่ชอบเล่นเกมเนี่ยชอบ น่าจะชอบหน้าจอนี้ครับ เพราะว่าหน้าจอใหญ่มาก หกจุดเก้าห้า นิ้ว เรียกว่าใกล้เคียงกับแท็บเล็ตเข้าไปแล้วนะครับ แต่ก่อนนี้มันจะมีแท็บเล็ตอะไรนะ อะไรเขาเรียกอะไรนั่นแหละ ที่มันลูกผสมระหว่างสมาร์ทโฟนกับแท็บเล็ตอ่ะ มันจอประมาณ เจ็ด นิ้วอะไรเงี้ย อันนี้มัน หกจุดเก้าห้า นิ้วแล้วอ่ะ ใหญ่มาก เอาดูข้างกล่องด้านนี้ครับ ไม่มีอะไรครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นสเปคต่างๆนะครับ ที่มีมาให้ ก็ตัวนี้ก็จะเป็น เอาแกะกล่องดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยบอกสเปค เดี๋ยวไม่ตื่นเต้น โอเค นี่นี่เขาจะมีบอกเลยว่า แรมแปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โอ้ ความจุนี่ก็ เอาเรื่องอยู่นะ เยอะครับ เยอะมาก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วแรมนี่ แรมแปด ก็คือพูดง่ายๆตอนนี้ ในเรทราคาเนี้ยผมว่า Infinix เขา จัดเต็มมากอะ เพราะว่า เรทราคาเนี้ยไม่มีใครให้ได้เท่านี้แล้วล่ะผมว่า อ่า คือเขาเปิดตัวไปแล้ววันที่ห้านะที่ผ่านมา วันที่ห้า สิงหาที่ผ่านมาก็เริ่มขายแล้วเริ่มเปิดตัวแล้วเริ่มขายแล้ว ในราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โอ้ย สีนี้สวยมากอ่ะ อ่า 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 ถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวขอดูโพยนิดนึง ถ้าจำไม่ผิดนี่ อ้าว Nordic Nordic Secret นะครับ สีนี้ อ๋อ เห็นตัวจริงกับเห็นนี่มันต่างกันนะ สวย สวยกว่า สวยกว่าในรูปเยอะเลยอ่ะ มันเป็นแบบเลื่อมๆนะ สวย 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 เอาอยู่ เอาอยู่ สวยเอาเรื่องอยู่ เอามาดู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 สวยเพลินดูหน้าจอก่อน โอเค <coughs> ดูด้านหน้านะครับ ขอขออภัยมีแอมนิดนึงหน้าจอ หกจุดเก้าห้า นิ้ว Full เอช ดี Plus เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ก็บอกมาครบแล้วเนาะ แล้วก็มีเนี่ย G Helio จี เก้าสิบ ที นะครับ เป็นชิปเซ็ตของเขานะครับ เป็นชิปเซ็ต gaming โดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ อ๋อ ตัวนี้ให้กล้องหลังเลนส์หลักความละเอียดสูงถึง หกสิบสี่ ล้านพิกเซลเลยนะครับ จัดเต็มมากรุ่นนี้ ราคานี้ผมว่าหาหารุ่นไหนไม่ได้ในท้องตลาดอ่ะเอ้ย มีชาร์จเร็วด้วย ดูดิ มีชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ให้ด้วยครับ พอร์ตเป็นพอร์ตอะไร Type C ครับ อือหือ หูฟังสามห้ามีอยู่นี้ ลำโพงนี้ อ่า นี่ครับ นี่ไง แรมแปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ก็เรียก storage นี่สุดยอดเลย ยังชอบสีข้างหลังไม่หาย อ่า ลืมลืม วกไปวนมาอยู่ในผมเนี่ย เอ่อ สีนี้มันเป็น เอ่อ Nordic Secret โอ้ สวย แล้วก็จะมีสีดำก็เป็น ninety-five degree black แล้วก็สีออกม่วงๆแล้วจะเป็น seven degree purple นะครับ แต่นี้ จัดเต็มมาก แกะเลยดีกว่า แกะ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 เปิดเข้าไป แล้วเปิดเครื่องไว้หน่อย อ่า เรามาดูด้านข้างของตัวเครื่องก่อนนะครับ นี่ฮะ ด้านนี้ ด้าน ด้านขวามือ ก็จะมี อ่า อ้าว เป็น fingerprint แบบ ปุ่ม power ด้วยกันเลยครับ fingerprint กับปุ่ม power อยู่ด้วยกัน แล้วก็มีปุ่ม เปิดเพิ่มลดเสียง อ่า เพิ่มลดเสียงอยู่ทางนี้ แล้วก็ข้างบนก็ไม่มีอะไรนะ ข้างบนก็ไม่มีอะไร กล้องหลัง อ่า แล้วก็มีด้านหลัง ด้านหลัง ด้านหลังมีกล้องสี่ตัว เดี๋ยวค่อยมาบอกความละเอียดกันนะ แล้วก็มี ด้านซ้ายไม่มีอะไร อ๋อ มีช่องใส่ซิมการ์ด เอ่อ ผมอ่านดูแล้วว่ามันเป็น อ่านสเปคว่ามันเป็นในเนี้ย Triple Slot คือว่า สอง Nano SIM กับอีกหนึ่ง เอส ดี card นะครับ เอ่อ อีกหนึ่งการ์ดนะครับ MicroSD card เอ่อ เดี๋ยวเรียกผิดแล้วจะโดนว่าเอาเนาะ <laughs> โอเค ข้างบนก็ไม่มีอะไรลำโพง เขามีลำโพงสองตัวนะ เป็นแบบกระหึ่มมาก แน่นอน เอาผมเปิดก่อน เปิดเครื่องก่อนเนาะ อ่า เปิดไว้รอก่อนเนาะ เอ้า ไม่ได้เอาที่วางมา ขอวางตรงนี้ก่อน ลืม <laughs> รีบจัด โอเค แล้วก็มาดูในข้างในครับ ก็จะมีของแถมมาให้ ก็จะมี นี่อะไรเนี่ย เออ เป็นใบเขาแงะนั่นนี่นี่ ในกล่องนี้ก็จะมีเป็นนี่แหละครับ ที่เสียบซิมการ์ดนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เขาแกะกันยังไงนะ ผมลืมไปละ นี่ นี่ นี่อ๋อ ก็เป็น X ขับ Glass นะครับ มาให้เหมือนเดิม แล้วก็จะมีเดี๋ยวบังหน้าจอเนาะ แล้วก็ X ขับ Glass หนึ่งอัน แล้วก็ฟิล์ม มีฟิล์มให้ด้วย เฮ้ย ฟิล์มกระจกด้วยอ่ะ โอ้โห ราคานี้ให้ฟิล์มกระจกสุดยอด แล้วก็จะมี เคสพลาสติกมาให้ครับหนึ่งอัน ผมใส่เลยดีกว่า อ่า ระบบของเขาเป็น XOS นะครับ เห็นไหมเอ่ย XOS อ่า ระบบปฏิบัติการเขาอ่า ใส่ฟิล์มเรียบร้อย ไอ้ใส่ <laughs> เคสเรียบร้อย เอ๊ะ อ่า ข้างในก็จะมีแถมให้ก็มีอะแดปเตอร์ชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์นะครับ อือหือเลยราคานี้ให้ชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์มา แล้วก็ Type C แน่นอนครับ ผม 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 อืม สายเกมนี้ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งอ่ะ นะฮะ อ่า ด้านหลังที่บอกไปก็จะมีเลนส์หลัก เลนส์หลักกล้องกล้องหลังก็ความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น เอ่อ เลนส์ คาเมราอ่า เจอแล้วเหรียเอ่อ ความละเอียด เอ เอฟ เอ่อ เลนส์แปดล้านพิกเซล แล้วก็สองล้านพิกเซลอีกสองตัวนะครับ ก็เป็น Quad Camera นะครับ พร้อมไฟแฟลช แอล อี ดี อ่า นะครับ ไฟแฟลช แอล อี ดี อืม ไฟแฟลช แอล อี ดี เขาเจ๋งมากเลย ก็คือว่ามันเป็นแฟลชสี่ดวงด้วยนะ มันเป็นแฟลชสี่ดวงด้วยนะ รับรองว่าสว่างแน่นอน แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีกล้องหน้าเจาะรูตรงกลาง เอ่อ ไม่บดบังการเล่นเกมแน่นอนครับ เอ่อ กล้องหน้าเจาะรูตรงกลางนี่ความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซลด้วยกันนะครับ โอ้โห และที่สำคัญ หลายช่องอาจจะไม่ได้บอก เป็น auto focus ทั้งหมดเลยนะครับ กล้องของเขาเป็น auto focus แล้วก็ ถ่ายวิดีโอได้ความละเอียด โฟร์ เค ครับ สามสิบ เฟรม per sec เลยนะครับ ถ่ายวิดีโอความละเอียด ของกล้องหลังนะ กล้องหน้ายังไม่แน่ใจ เดี๋ยวเปิดดูอีกทีแล้วค่อยมาดูกันเนาะ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปติดตั้งให้เรียบร้อยก่อน เดี๋ยวมาใหม่ เอาละครับ เราก็มาอยู่กับเกม อาร์ วี นะครับ โดยสมาร์ทโฟน Gaming Infinix Note สิบ Pro นะครับ เอ่อ นี่ครับ ตีก่อนเลยครับ ตี ตีไป ขอบอกตามตรงนะครับว่าผมไม่ค่อยถนัดเกม อาร์ วี เท่าไหร่นะครับ แต่ก็เล่นได้อยู่ครับ นี่ นี่ ดูความ อ่ะ ดูความลื่นไหล โอ้ย เดี๋ยวเราถอยก่อน ถอยก่อน ถอยก่อน โอ้ย เขาใช้ตาย <laughs> บวกไม่เท่าไหร่ตายซะแล้ว เห็นไหมบอกแล้ว ผมจะถนัดพวก Call of Duty มากกว่านะ เออ แต่ อาร์ โอ วี ก็โอเคอยู่ พอได้ พอตายได้อยู่ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร เรากลับมาแล้วครับ เกิดใหม่แล้วครับ ไปลุยต่อครับ เรา เนี่ย ดู ดู ดูความลื่นไหลของจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ แล้วก็ Touch Sampling Rate หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์ จอใหญ่ ดูดิ จอใหญ่เต็มตานะครับ กับ หกจุดเก้าห้า นิ้วนะครับ เกือบ เจ็ด นิ้วอะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมีการ test แค่ อาร์ วี ก่อนนะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมี test หลายๆเกมมากกว่านี้ เนี่ย ดูสิ ดูภาพ ดูภาพความสวยงามเขา จอใหญ่เต็มตาเนี่ย กราฟิกเต็มอารมณ์มาก เขา เขาขายแล้วตั้งแต่วันที่ ห้า สิงหาคมมา อ่า เป็นต้นมานะครับ ก็ไปช็อปได้ที่ Shopee Note สิบ Pro เออ กับส่วน Infinix Note สิบ ธรรมดาก็มีวางจำหน่ายแล้วที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วไปนะครับ นี่ พร้อมบวก พร้อมบวก ลูกกระจอก เสร็จเรา เสร็จเรา อ่ะ ตาย สีมองเท่ง ไปพวกเรานำทัพ อุ้ย มาอีกแล้วพวกกระจอก มาบ่อยจัง พร้อมบวกสิครับ อ้าว ฟันใครอ่ะ อืม เราจัดการตรงนี้ให้ เพื่อนๆไปจัดการป้อมเลย อ่า นั่นละ เต็มละ พร้อมบวก อื้อหือ จะเหลืออะไร เหลืออะไรนะ เหลืออะไร โอ้ย เอาอีกแล้ว ไอ้ตัวนี้ละ นั่น หนีไม่ทันทุกที ลำโพงเขาลำโพงคู่ด้วยนะ ลืมบอกไป ลำโพงคู่ อะ อ้าว ป้อมเราระเบิด ไปตอนไหนอะ เราไม่เห็นเลย จบครับ จบแบบแพ้ๆด้วย โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นเกมอื่นๆอีกหลากหลายที่จะมาทดสอบให้ดูนะครับ คลิปนี้ก็ทดลองกับ อาร์ วี ไปก่อนนะครับ ครับ เรามาต่อกับกล้องเลยนะครับ กล้องของ Infinix Note สิบ Pro นะครับ กล้องหลังเขาก็จะมี สี่ ตัวด้วยกันครับ ก็มีเลนส์หลักความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล แล้วก็ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล และความละเอียด สอง ล้านพิกเซลอีก สอง ตัวนะครับ แล้วมีกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ เปิดมาก็จะเป็นโหมด เอ ไอ Cam นะครับ เขียนว่าตรงนี้ เอ ไอ Cam แล้วด้านบนก็จะเป็น ตั้งค่าเปิดไฟแฟลช เอช ดี อาร์ แล้วก็มีโหมดไอ้เนี่ยอะไรนะ ความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล แล้วก็ขนาด สี่ต่อสาม อะไรขนาด หนึ่งต่อหนึ่ง อะไรเราสามารถปรับเลือกได้ตรงนี้ แล้วก็มีโหมดฟิลเตอร์นะครับตรงนี้ โอเค แล้วก็ไปที่วิดีโอนะครับ นี่ครับวิดีโอ อ่าลืมบอกไปวิดีโอนี่จะไอเขาจะสามารถเลือกเป็นเลนส์วายเนี่ย เนี่ย โอ้โห กว้างมาก แล้วก็อันนี้ปกติ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนซูมสองเท่านะครับ อ่า ซูมสองเท่า ก็เลื่อนมามาดูได้ อ่ะ แล้วก็มีโหมดวิดีโอสั้นนะครับ วิดีโอสั้น อ่ากล้องหลังเขาสามารถถ่ายได้ถึง โฟร์ เค เลยนะครับ ไปดู นี่ครับ คุณภาพของวิดีโอ นี่ เอาเห็นไหมเอ่ย มันสว่างจ้าไป เนี่ย โฟร์ เค สามสิบ เฟรม per sec นะครับ ความละเอียดสูงสุดของเขา โฟร์ เค เลยนะ โอ้โห มือถือราคานี้ ถ่ายได้ โฟร์ เค สุดยอดมาก โอเค แล้วเราไปต่อครับ มี แล้วก็มีโหมด Beauty เนี่ย สาวๆ ผมว่าไม่พลาดแน่ๆ กับโหมดนี้ โหมด Beauty นะครับ เอ่อ จะบอกว่าโหมด Beauty เขามีสามารถปรับแบบอัตโนมัติก็ได้ หรือปรับแบบเป็นเลเวล หรือปรับอะไร ผมไปดูมาแล้วมันเป็นแบบปรับส่วน <laughs> อะไรนะ เอวคอด ขายาว แขนยาว อะไรเงี้ย ได้หมดเลย คุณก็ไปลองเล่นดู แล้วก็มีโหมดอันเนี้ย โหมดรูปบุคคลก็ Portrait นี่เอง Portrait ของเรานี่เอง อ่า รูปบุคคลเนี่ย ข้างบนเนี่ยจะมีให้ปรับเป็นรูปขาวดำได้ด้วยเนี่ย อ่า เจ๋งมากเลยอะ เนี่ยนะ อ่า นี่เป็นภาพสีธรรมดาปรับคืนแล้ว แล้วก็มีโหมด เอ่อ คุณภาพในที่มืด ก็คือโหมด Night Night เองครับ โหมด Night Shot เป็นโหมดถ่ายภาพเวลากลางคืนให้แสงสวยงามครับ โอเค อ่า ส่วนกล้องหน้านะ กล้องหน้า เอ่อ กลับภาพก่อน เอ่อ ใช่เห็นผม <laughs> กล้องหน้าก็จะมีพวกนี่เหมือนกัน ก็ เอ ไอ Cam แล้วก็มีโหมด นี่ฮะ Beauty เนี่ย เอ ไอ Cam อยู่นี่ อ่า โหมด Beauty อยู่ถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอสั้นเหมือนกันเลย วิดีโอสั้นเนี่ยสามารถใส่แบบพวก อ่า character ของวิดีโอได้หลายแบบเลยครับ เดี๋ยวมีตัวอย่างรูปให้ดูเนาะ เอ่อ ถ้าถ่ายผมมันจะดูไม่ดี <laughs> ไม่หล่อไม่หล่อ แล้วก็มีรูปบุคคลเหมือนกันครับ กล้องหน้า แล้วก็มีโหมดถ่ายภาพเวลากลางคืนนะฮะ คุณภาพในที่มืดนั่นเองที่เขาพูดถึง โอเค เราปรับไปเป็นกล้องหลังเหมือนเดิม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างภาพที่ผมถ่ายมาแล้วฟังบรรยายไปพร้อมกันเลยดีกว่าครับ
ภาพแรกก็จะเป็นภาพถ่ายแบบ Portrait นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัวแบบนะครับฉากหลังนี่จะละลายนะครับ ตัวแบบจะเด่นขึ้นมาทันทีนะครับ ให้ดูอีกรูปหนึ่งนะครับนี่ครับ ก็จะเป็นฉากหลังที่เบลอสวยงามเลยครับ ตัวแบบก็จะเด่นขึ้นมา อันนี้ก็เป็นภาพกล้องหน้านะครับ โหมด Beauty นะครับ เห็นว่านางแบบแล้วสวยงามมากครับ คือผิวจะเนียนขึ้นมาในทันทีเลยครับ โอเค นางแบบแล้วก็น่ารักสวยงามด้วยครับ โอเค เราก็ดูกันต่อไปนะครับ ภาพต่อไปก็จะเป็นภาพโหมดไอ้นี่เหมือนกันโหมดกล้องหน้านะครับ ภาพกล้องหน้าโหมด Beauty เหมือนกัน ก็จะเห็นความสวยงามคมชัดนะครับ อันนี้ก็เป็นกล้องหลังนะครับ ภาพกล้องหลัง เก็บเก็บเก็บโทนสีเก็บอะไรได้ดีครับ อ่าดูเก็บโทนสีเก็บรายละเอียดได้ดีครับ กับกล้องหลังเลนส์หลักความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล ก็เก็บได้ดีขนาดนี้นะครับ โอเค แล้วก็ให้น้องนางแบบเขาได้ อ่าได้ลองถ่ายดูเองบ้างนะครับ
รีวิวถ่ายวิดีโอกล้องหน้า infinix Note สิบ Pro รีวิวถ่ายวิดีโอกล้องหลัง infinix Note สิบ Pro ค่ะ
และต่อไปก็จะเป็นโหมดวิดีโอสั้นนะครับ
Yeah bro, yeah bro, èmi Bàdó. Torí ọlá mi ti dé, call me Bàdó. Ọmọ Yorùbá, ọmọ.
ส่วนภาพนิ่งนะครับ อันนี้เป็นภาพถ่ายดอกไม้นะครับ ให้สีสันโอเคครับ สวยงามครับ แต่จะอาจจะ ขอสังเกตได้ว่าภาพมันจะไม่สดมากเหมือนเหมือนกับ สมาร์ทโฟนยี่ห้ออื่นนะครับ บางบางรุ่น อันนี้ก็จะเป็นภาพแสงยามเย็นนะครับ กับพระอาทิตย์ตกสวยงามมากเลยครับ อันนี้ซูมสองเท่า อ่าแล้วก็จะเป็นแบบเลนส์มุมกว้างอีกอันหนึ่ง อันนี้เรามุมกว้าง อ่าครับ แล้วต่อไปก็จะเป็น Night นะครับ โหมด คุณภาพสูงในที่แสงน้อยนะครับ อันนี้เป็นวิดีโอตอนกลางคืนนะครับ ก็คือตอนโพล้เพล้ละหกโมงกว่าเกือบทุ่มแล้วครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นโหมดวิดีโอปิดกันสั่นนะครับ ด้านขวาก็เปิดกันสั่นนะครับ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ส่วนใครที่จะจัดเจ้า Infinix Note สิบ Pro ก็หาซื้อได้ที่ Shopee เท่านั้นนะครับ และถ้าใครจะซื้อรุ่น Note สิบ ธรรมดาก็ซื้อได้แล้วที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ